นี่คือบรรยากาศในเครื่องบินนะฮะ ทุกคนก็วุ่นวายกันมากไม่น่าเชื่อว่า นี่มันประมาณ เจ็ดโมงเช้า จะรีบไปไหนกันนักหนาก็เหมือนกับผมเนี่ยนะฮะ <laughs> เช้ามากเลยง่วงอ่ะบอกคำเดียวว่าง่วงมากอ่ะ ไม่ไหว ไฟเจ็ดโมงเช้าเนี่ยสวัสดีนะนี่ก็เพื่อนที่ warm up นี่ นะฮะโอ้โห รีบไปไหนกันวะเช้าใช่ไหมง่วงเวียงด้วย นี่ก็น้องผู้ติดตามน้องการหรือว่าแอดณัฐการง่วงมากอะนะหน้า คนก็วุ่นวายกระโปรงกระเป๋าเข้าที่กัน ดูแล้วกันไปถึงข้างหลังนู่นเลยโอ้ย เดี๋ยวเครื่องก็จะออกข้างนอกก็ยังฟ้ายังหม่นมนอยู่เลยเนี่ยฝนยังมีวันแล้งอ่ะ ไว้จะมาเหวี่ยงใส่ใหม่นะถ้าเช้าเช้าอย่างเงี้ยเขาไม่ไหวเข้าใจปะแต่ถ้าตีสี่ตีห้าเขาไหว <laughs>